เจ้าเองสินะที่โกง บังอาจมาก เจ้าฝ่าฝืนกฎของสำนัก บอกแล้วไง ว่าโกงยังไงก็ไม่ชนะหรอกนะ ข้าได้ยินมาว่า เจ้าปนันกับเย่เหยียนด้วยหรือ เอ๊ะ ใช่เจ้าค่ะ นางพนันว่าใครที่เก็บแก่นปีศาจได้น้อยกว่าจะต้องร้องเสียงหมูต่อหน้าทุกคน ใช่เจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้น พนันอะไรไว้ ก็ชดใช้ตามนั้นซะ เอ๊ะ ไม่นะ ครั้งนี้ไม่นับละกัน เอาไว้คราวหน้า คราวหน้าก็แล้วกันนะ <laughs> ยังร้องอะไรอีก ขายหน้าชะมัด อย่างนั้นแหละ บ้าเอ้ย มีหน้าพนันอย่างนี้เลย อูดอูดอูดเคียนจีเหลียวนี่สุดยอดไปเลย หาเรื่องแก้เผ็ดแทนฉันด้วย จะว่าไป เขาก็ไม่ค่อยขวางหูขวางตาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เอาล่ะ เรื่องนี้ควรสิ้นสุดลงได้ละ เจียซี บทลงโทษจะเป็นไปตามที่เจ้ากล่าวไว้ จะต้องล้างห้องน้ำทั้งสำนักจอวิน และจะไม่มีอาจารย์ท่านไหนรับเจ้าเป็นศิษย์ เอ๊ะ เอาล่ะ ต่อจากนี้ข้าจะพูดเรื่องสำคัญต่อจากนี้ไป ขอให้เย่เหยียนก้าวเข้ามาข้างหน้า เจ้าอยากเป็นศิษย์ของข้าหรือเปล่า เกียนจีหลิวเขาเพิ่งช่วยฉัน แต่พอเห็นหน้าหยิ่งๆของเขาแล้ว ฉันก็ขัดใจแฮะ ใช่ ฉันทนเขาไม่ได้หรอกนะ โชคดีมากที่ได้เป็นศิษย์ของท่านเกวียนจีหลิว เสียดายที่ข้าไม่โชคดีเหมือนเย่เหยียน หากเย่เหยียนเป็นศิษย์ของท่านเกวียนจีหลิวจริงๆ ข้าก็จะมีข้ออ้างในการใกล้ชิดเขานะสิ เยี่ยมไปเลย ท่านเกวียนจีหลิวเป็นไอดอลของข้าเชียวนะ ข้าจะทางแต่งงานเป็นผู้หญิงของเขาให้ได้เลยค่ะดูสิ ข้าขอคิดก่อน ข้าสงสัยว่า ถ้าเป็นศิษย์ของท่านเกวียนจีหลิว มีรางวัลรับขวัญศิษย์หรือเปล่า ของรับขวัญเป็นการแสดงว่าอาจารย์เห็นความสำคัญของศิษย์เจ้าหน้า หากไม่มี ข้าก็อาจจะเลือกทางอื่นที่ดีกว่านะ อะไรกัน การได้เป็นศิษย์ของท่านเกวียนจีหลิวก็ถือเป็นเกียรติของนางแล้ว ยังจะมาขอของขวัญอีกนะ นั่นสิ ท่านเกวียนจีหลิวเย็นชาขนาดนั้น ก็ไม่มีทางให้ของขวัญนางหรอก เย่เย็นหวังสูงไปแล้วล่ะ ข้าเกรงว่าเขาอาจจะเกลียดนางตั้งแต่ยังไม่ได้รับเป็นศิษย์ซะแล้วสิ ว่ามาสิ เจ้าอยากได้อะไรล่ะ ขอเยอะซะจริง แต่ไม่ว่านางจะอยากได้อะไร ข้าก็หามาให้ได้ทั้งนั้นแหละ อะไรนะ ท่านเกวียนจีหลิวยอมกันหรือ คือฉันยังไม่ได้ทันคิดเลยนะ จริงๆก็แค่อยากจะแกล้งเขาคิดพิจารณาสักหน่อย ไม่นึกเลยว่าจะตอบรับเร็วขนาดนี้ ก่อนหน้านั้นเขาก็ช่วยฉันไว้เยอะ จะขออะไรเขาเยอะเกินไปคงไม่ดีเท่าไหร่ จอกจอกหิวอ่ะ ถ้าอย่างนั้น ก็ทำอาหารให้ข้ากินสักมื้อก็แล้วกัน ข้าหิวแล้ว ตอนที่อยู่บนเกาะสายฟ้าไม่ได้กินอะไรอร่อยๆเลย ตอนนี้เริ่มหิวแล้วสิ ให้เกวียนจีหลิวทำอาหารให้กินดีกว่า <laughs> ได้ ตามข้ามาสิ ข้าจะทำให้เจ้ากินเดี๋ยวนี้เลย นั่นนี่คือท่านเกวียนจีหลิวจอมหยิ่งของเราจริงๆเหรอเนี่ย ไม่จริงใช่ไหม ข้าฝันไปหรือเปล่า ท่านเกวียนจีหลิวจะทำกับข้าวเนี่ยนะ เกวียนจีหลิวอบอุ่นจังเลย ท่าทางที่เขามีต่อเย่เยียนช่างอ่อนโยน ใช่ใช่ข้าละอิจฉาจริงๆ ทำไมเขายอมทำอาหารให้นางล่ะ ทำไมกัน ทำไม ท่าทางเกวียนจีหลิวจะชอบใจศิษย์คนนี้มาก นางสาวเย่เหยียนคนนี้จะมีอนาคตก้าวไกล หากมีท่านเกวียนจีหลิวคอยช่วยเหลือ บ้าเอ้ย <laughs> ตำหนักเกวียนจีหลิว ว้าว สวยจังเลย ไม่นึกเลยว่าในสำนักเจ้าหวินจะมีที่สวยๆแบบนี้ ถึงจะเคยเห็นวิวสวยมามากมายแล้วในโลกศตวรรษที่ 21 แต่ว่าวิวที่นี่มันสวยจนต้องร้องออกมาจริงๆนะ นี่ไม่ใช่ที่สำนักของจาวิน แต่เป็นวิวของเมืองมิติหงหมิง สมบัติลึกลับของข้านะ ตามเข้ามาสิ วิวจะสวยที่สุดหากมองจากจุดนี้นะ ที่เมืองมิติหงหมิงนี้ เก็บของข้าไว้มากมาย ข้าจะหยิบอะไรก็ได้ที่ข้าต้องการ ตอนนี้ก็แค่ใช้มันให้กับเจ้า ที่ของก็ช่างสะดวกสบาย อยากได้อะไรก็ได้ เหล้านี้กลิ่นหอมจริงๆ เหล้าเกวียนจีวิน ข้าหมักทิ้งไว้หลายปี วันนี้ข้าจะออกมาให้เจ้าชิม เหล้านี้ไม่เพียงแต่รสชาติดีเท่านั้น มันยังสามารถช่วยเพิ่มพลังวิญญาณให้เจ้าได้ด้วยนะ หากภูมิใจนำเสนอขนาดนี้ ข้าจะลองจิบดูแล้วกันนะ โอ้โห เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยมากเลย หมดจอกเลยดีกว่า ไหนๆก็ตกลงแล้ว ว่าจะทำอาหารให้เจ้ากิน เช่นนั้นก็ลองชิมฝีมือข้าดูก็แล้วกันนะ ว้าว ไม่นึกเลยว่าอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างเวียนจี้หลิว จะเข้าครัวทำอาหารให้ข้ากินด้วย ข้าไม่ได้จะทำให้กิน แต่จะให้เจ้าได้เจอจุมฝีมือข้าต่างหากล่ะ เจ้าก็รอชิมฝีมือข้าที่นี่แหละนะ หลงตัวเองชะมัด <laughs> ไม่เชื่อหรอก ก็แค่เข้าครัวทำอาหารจะมีอะไรล่ะ ฟิว ว้าว แค่ทำอาหารเท่ได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> นายนี่เนี่ย ขนาดทำอาหารยังหล่อเลย ทำมาอดจิบเหล้าไปด้วย ดูไปด้วยไม่ได้เลย <laughs> ชิมดูสิ อาหารพวกนี้ไม่เพียงหอมอร่อยเท่านั้น แต่ประกอบไปด้วยพลังวิญญาณ มีประโยชน์ต่อการเพิ่มพลังในการฝึกอีกด้วยนะ ว้าว จริงเหรอ <laughs> เออมหัศจรรย์จริงๆ หน้าตาน่ากินไม่พอ ยังสามารถเพิ่มพลังได้อีกด้วย เพียนจีหลิว นายนี่เก่งสุดๆไปเลยนะ เจ้าดื่มเหล้าไปแล้วเท่าไหร่ล่ะ <laughs> อ๋อ ครึ่งกาน่ะ เออ ไม่ฟังเจ้าพูดแล้ว รีบกินอาหารดีกว่า เหล้าเมฆแดงนี้ทำมาจากผลไม้แห่งวิญญาณหมักนับพันปี แม้จะอร่อยแต่ดื่มแล้วเมาง่ายอย่าดื่มเยอะนักเลยนะ ผลไม้พันปีเลยเหรอ ไม่น่าล่ะ ถึงได้อร่อยขนาดนี้ ไม่ต้องห่วงนะข้าคอแข็งจะตายไป อร่อย พระเจ้าช่วย นี่มันโคตรอร่อยเลยล่ะ <laughs> ข้าทำให้เจ้ากินคนเดียวเลยนะ1 ชั่วโมงต่อมา กินไม่ไหวแล้ว อิ่มอ่ะ ท่าทางเจ้าจะพอใจกับฝีมือการทำอาหารของข้ามากนะ <laughs> พอใจมากเลยล่ะ คราวหลังจะขอรบกวนให้ทำให้กินอีกได้ไหม ก็เจ้าเป็นนักเรียนที่ทำให้ข้าพอใจ ข้าก็แค่ให้รางวัลตอบแทน เอ๊ะ อันนั้นอะไรเหรอ หน้าตาน่ากินจัง มีอาหารที่ไหนกันเล่า เจ้าพูดอะไรนะ เอ๊ะ อาหารจานนี้หวานจัง นุ่มด้วย อร่อยจังเลย อาจารย์เก่งจัง ทำอาหารแบบนี้ก็เป็นด้วย นะ นางจูบข้าเหรอ อร่อยอ่ะ อยากกินอีก ยิ่งกินยิ่งหวาน มันคืออะไรกันนะ น้ำเยอะด้วย โอ้ย เจ้าตัวเล็กนี่กัดข้าจนได้นะ ฮ่าคาเฟ่ <laughs> ช่วยไม่ได้นะ นายท่าน เรื่องที่ท่านให้ข้าน้อยสืบได้เบาะแสแล้วอยู่ที่เมืองมิติมู่จาง เมืองมิติมู่จางท่าทางจะไม่ง่ายซะแล้วล่ะ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ ใช่สิ นี่มันที่ของเวียนจี้หลิวนี่นา ฉันให้เขาทำอาหารให้กิน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนแรกฉันก็กินอาหารที่เขาทำ หลังจากนั้น ฉัน เอ๊ะ เมื่อวานดื่มจนเมา ก็เลยจูบเกจี้หลิวเหรอเนี่ย ตายแล้วไม่มีใครอยู่ เฮ้ย ดีนะที่เกวียนจีหลิวไม่อยู่ ไม่อย่างนั้น ฉันจะมองหน้าเขายังไงเนี่ย เฮ้ย จะว่าไป นายนั่นหายไปไหนกันนะ นี่มัน เจ้าตัวเล็ก ข้าเมี่ยงต้องจัดการ ข้าจะไม่อยู่สำนักเจาวินเป็นเวลา1 เดือน บนโต๊ะคือตำราลับของข้าวิชาแสงดาว หากฝึกวิชานี้จะสามารถทำให้เจ้าดึงแสงจากดวงดาวเข้าสู่ตนได้ แต่การฝึกวิชานี้จะทำให้เจ้าสูญเสียพลังวิญญาณไปมาก ดังนั้นจงค่อยๆฝึก หวังว่าตอนที่ข้ากลับมา เจ้าจะฝึกวิชานี้สำเร็จแล้ว วิชาแสงดาวเจ้าหรือเจ้าหนุ่มนั่นใจกว้างไม่เบาเลยนะ ศิษย์รัก เจ้าจงเก็บตำรานี้ไว้ให้ดีนะ วิชานี้เหมือนกับวิชากลืนนภาที่หายสาบสูญไปเป็นเวลาหลายปีแล้ว แม้แต่ข้าก็ยังไม่เคยรู้จักมาก่อน ครั้งนี้ถือว่าเป็นวาสนาของเจ้าแท้ๆ ในที่สุดข้าก็จะได้เห็นตำราโบราณนี้ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วในชีวิตข้านะ ซึ้งน้ำตาจะไหล ตำราลับของเกวียนจี้หลิวนี้ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ดีละ ถ้าอย่างนั้นต้องฝึกตำราเล่มนี้ให้ถึงจุดสูงสุดไปเลย ให้เกวียนจีหลิวกลับมาเห็นกับตา จุดสูงสุด แต่ตำราเล่มนี้กว่าจะฝึกได้ไม่ง่ายเลยนะ เจ้าใช้เวลา1 เดือนในการฝึกวิชาแสงดาวได้ก็ถือว่าเก่งแล้ว หากจะใช้ถึงสูงสุดแล้วก็คงจะยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีกละ <laughs> บนโลกนี้ไม่มีอะไรที่ข้าทำไม่ได้หรอกนะ จริงๆ ฉันอยากจะกลับไปที่หอ แต่เห็นว่าที่นี่คนเยอะแยะดี ฉันสงสัยเลยอยากจะมาดูสักหน่อย พี่เหยียน จะมาดูการจัดอันดับพลังนักเรียนแห่งเจาหวินเหรอ หงหลิง หมิงเย่ พวกเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วการจัดอันดับพลังคืออะไรเหรอ?